จะบอกให้นะ พี่น้องชาวเมียนมาไม่ได้ไปขี้รดหน้าบ้านของคุณ คุณไม่ต้องมาต่อต้านได้ขนาดนี้ รอให้คุณเป็นนายกก่อน ค่อยมาไล่ให้หมดเลย
น้องคะ ไม่ต้องพูดแทนตัวแทนพม่าหรอกค่ะ ขอโทษเรื่องอะไรคะ คนพม่าไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ก็เข้าใจอยู่ในประเทศเขา แหมออกไปประท้วง ไม่เห็นใจเจ้าของประเทศเลย ไม่เกรงใจเจ้าของประเทศเลย ไม่ใช่ไม่เกรงใจนะ แต่เกรงใจ ไม่ใช่ว่าไม่เห็นใจ แต่เห็นใจ รู้ไหม เพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะ ก็ต้องเห็นใจกัน ก็ต้องช่วยเหลือกัน
สาวพม่าคนนี้ยังไม่จบ ออกมาพูดแทนเพื่อนร่วมชาติที่อยู่ในประเทศไทย ว่าจะไปขอโทษคนไทยทำไม คนพม่าไปทำอะไรผิดนะครับ ทั้งที่สาวคนนี้นะครับผม เป็นคนที่ทำให้คนพม่าที่อยู่ในประเทศไทยหลายคนนี่ต้องซวยไปด้วยนะครับเนาะ หลายคนนี่ต้องกลัวนะครับเนาะ กลัว ตม. ฝั่งไทยนะครับ เข้าตรวจสอบนะครับผม กลัวตำรวจไทยส่งกลับประเทศพม่านะครับผม สาวคนนี้ยังไม่เข็ด ออกมาพูด จะไปขอโทษคนไทยทำไม คนพม่าทำอะไรผิดนะครับผม กราบสบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดีพี่น้องฝั่งลาวนะครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยนะครับพี่น้อง มื้อนี้กะพบพ้อกับบ่าวเจ๋อวานาแชนแนล เช่นเก่าเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ฝั่งลาว พี่น้องที่อยู่ฝั่งไทย หรือว่าพี่น้องที่อาศัยอยู่ต่างประเทศนะครับผมเนาะ พี่น้องเนาะ สาวพม่าคนนี้นะครับผม บ่เข็ดนะครับพี่น้องเอ้ย สาวพม่าคนนี้ไม่จำนะครับผม ออกมาพูดแทนเพื่อนร่วมชาตินะครับเนาะ ออกมาพูดแทนคนพม่านะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับผม ว่าจะไปขอโทษคนไทยทำไม คนพม่าไปทำอะไรผิดนะครับผม คนพม่าไปทำอะไรให้คนไทยไม่พอใจนะครับ ทำไมต้องขอโทษนะครับเนาะ คนพม่าไม่ได้มาสร้างความวุ่นวายให้ประเทศไทย ทำไมต้องขอโทษนะครับผม สาวคนนี้พูดนะครับเนาะ ว่าจะออกมาขอโทษทำไมนะครับผม ในเมื่อเราไม่ได้ผิด ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะ ก็คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน สาวพม่าคนนี้ได้ออกมาอัดคลิปนะครับเนาะ ได้ออกมาอัดคลิปสั่งสอนคนไทยตั้งแต่พักหนึ่งแล้วนะครับเนาะ ออกมาอัดคลิป ก็คือ คนไทยทำไมต้องคอยต่อต้านคนพม่านะครับ ทำไมต้องคอยกลั่นแกล้งนะครับ คนไทยทำไมไม่ พอใจคนพม่านะครับเนาะ ทำไมต้องคอยต่อต้านคนพม่าตลอดนะครับ เขาออกมาพูด ทำไมคนไทยไม่เอาเวลา นี่ไปช่วยเหลือ สังคม ช่วยเหลือ ผู้ที่เดือดร้อนนะครับผมเนาะ สาวพม่าคนนี้พูด นะครับผม จนทำให้คนไทยเนี่ยไม่พอใจ จริงๆ นะครับผมเนาะ ธรรมดานะครับเนาะ เราเป็นคนที่ เป็นแรงงานนะครับ ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย แล้วเรามาพูดแบบนี้ เป็นใครใครก็ไม่พอใจนะครับเนาะ คนไทยไม่พอใจนะครับ ที่สาวพม่าคนนี้พูดนะครับเนาะ จนคนไทยต้องเรียกร้องกับทางบริษัท ที่เขาทำงานอยู่นะครับทุกคน ที่เขาทำงานอยู่นั้น โดน บริษัทไล่ออกแล้วนะครับผม ไล่ออกแล้ว ก็คือไม่มีที่ไปแล้วนะครับเนาะ ถ้าเกิดว่า มาถูกต้องตามกฎหมาย บัตรอะไรครบทุกอย่าง MOU บัตรแรงงานนะครับเนาะ ถ้าเกิดไล่ออกจากโรงงานหรือว่าบริษัทนั้นนะครับเนาะ ก็คือมีสิทธิ์อยู่ในประเทศไทยแค่ 15 วัน นะครับ ถ้าเกิน 15 วันคือเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมาย เป็นคนเถื่อนนั่นเองครับทุกคนเนาะ อันนี้สาวพม่าคนนี้ คือประเด็นนี้มันมีอยู่ว่านะครับเนาะ มีเพื่อนร่วมชาติที่เป็นคนพม่าเนี่ยออกมาพูดนะครับผม ออกมาพูด ออกมาขอโทษคนไทยนะครับ ที่คนพม่าเนี่ย ไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับเนาะ ที่คนไทยเห็นว่ามันไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าที่นี่คือประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ประเทศพม่านะครับเนาะ เขารู้สึกผิดนะครับผม เขาเลยออกมาขอโทษคนไทยนะครับ แต่สาวคนนี้ที่เป็นคนก่อเรื่องนะครับ ที่เป็นต้นเหตุนะครับ ว่าจะไปขอโทษคนไทยทำไม นะครับเนาะ คนพม่าไปทำอะไรผิดเนาะ แต่ว่าเพื่อนร่วมชาตินะครับผม ที่อยู่ในประเทศไทย ที่ทำงานในประเทศไทยนะครับผม เขาออกมาขอโทษ เมื่อเขาได้เห็นข่าวสาวคนนี้นะครับเนาะ เขาออกมาขอโทษแทนสาวคนนี้แท้ๆ นะครับเนาะ เขาออกมาขอโทษคนไทยนะครับผม ผมก็เข้าใจนะครับเนาะ บางคนก็ อยู่ประเทศไทยนานนะครับ 5 ปี 10 ปีนะครับเนาะ ผมเชื่อว่านะครับผม ไม่ใช่แต่คนพม่านะครับเนาะ อาจจะมีคนลาว คนเขมรนะครับ เขารักประเทศไทยก็มีเยอะนะครับผมเนาะ คนที่รักประเทศไทย นะครับผม แต่คนที่ไม่รักประเทศไทยนะครับ ก็จะสร้างแต่ความวุ่นวายแบบนี้แหละครับ ก็จะสร้างแต่ปัญหาให้กับคนไทยนะครับผมเนาะ แต่เพื่อนร่วมชาติที่เป็นคนพม่านั้นออกมาขอโทษนะครับเนาะ สาวคนนี้สวนกลับทันทีนะครับ ว่าจะไปขอโทษทำไมนะครับ คนพม่าไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับเนาะ บางคนเขาอยากอยู่ประเทศไทยไง อยากอยู่แบบสงบนะครับ แต่ว่าเพื่อนร่วมชาติด้วยกันนะครับเนาะ ทำให้มันเกิดปัญหานะครับเนาะ แล้วทีนี้เรื่องมันบานปลายนะครับเนาะ ทำให้คนอื่นนี้ต้องซวยไปด้วยนะครับผม เพราะเพียงคนเดียวนะครับเนาะ คนเดียวเป็นต้นเหตุนะครับเนาะ แต่คนหลายคนต้องเดือดร้อนนะครับเนาะ บางคนนะเขารักนะครับ เขามาอยู่หลายปีเนาะ มาทำงานหลายปี เขาก็รักประเทศไทยนะครับผมเนาะ เขารักประเทศไทย อยากอยู่ประเทศไทยนานๆ นะครับผม ประเทศไทยก็มีงานทำนะครับผม เขาทำงานเขาก็ได้เงินส่งให้พ่อแม่นะครับ ทางบ้านนะครับผมเนาะ ส่งให้ครอบครัวนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์แต่ละคนผมว่าน่าจะไม่เหมือนกันนะครับผมเนาะ บางทีคนบางคนนะครับเนาะ ก็สร้างแต่ปัญหา สร้างแต่ความวุ่นวายให้กับเขา ในเมื่อเราเป็นแรงงาน เราเป็นคนต่างด้าว อันนี้พูดตรงๆ เราเป็นคนต่างด้าวที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับ มาใช้ประเทศไทยเป็นที่ทำงาน ที่หาเงินนะครับผมเนาะ อย่างสาวคนนี้ถือว่าเนรคุณนะครับเนาะ เนรคุณประเทศไทยนะครับ ที่ออกมาพูดแบบนี้นะครับผมเนาะ ทั้งที่เราไม่ใช่คนไทยนะครับ เราอย่าไปพูดเลยนะครับผมเนาะ เราอย่าไปพูดให้เขาเลย เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของประเทศนะครับผม เราแค่คนที่มาทำงานแค่นั้นนะครับ มาทำงานมาหาเงิน เราคือแรงงาน เราจงจำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับเนาะ อย่าไปล้ำเส้นเขานะครับ อย่าไปเรียกร้องกับเขานะครับเนาะ เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอนะครับเนาะ อย่าไปเรียกร้องให้มันมากนะครับเนาะ ถ้าคนไทยสวนกลับนี่คือเราซวยนะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นประเทศเขานะครับเนาะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อต้านอยู่แล้วนะครับผมเนาะ ทุกคน เรื่องนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ คลิปนี้ผมก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สุดท้ายนี้บ่าวเจ๋อกะสิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม